โย่สวัสดีครับทุกคนกลับกันมาพบกันอีกครั้งนะทำไมแสงมันเยอะอย่างนี้ เอ่อเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เรากลับมาอยู่กันที่เกม Summoners War นะ แล้วผมก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวิธีคัดรูนนั่นเอง อ่ะ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปเนี้ยคุณก็น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหมที่แบบงงกับระบบรูนของเกม สิบเอ็ด ปีนี้มากเลยว่าอ่าโหเอ้ยมันจะมีประเภทอะไรเยอะชิบหายเลยตั้งสิบตั้งยี่สิบสามประเภท อ่าแล้วแต่ละประเภทเนี่ยก็มีตั้งหกช่องซึ่งมีค่านู่นนี่นั้นวุ่นวายไปหมดใช่ไหมเออมันจะมีหินแป้งหินเสริมอะไรของรูนมันอีก แล้วมันก็จะมีเรื่องของการใส่ monster ด้วยว่าจะ build rune ไปทางไหนของประเภทต่างๆอะไรเงี้ยเออ มันก็ไม่แปลกอะถ้ามาเล่นทางแรกอะใครๆก็งงทั้งนั้นแหละเออแล้วไม่ใช่แค่ผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นเก่าหลายๆคนก็ไม่ชำนาญเรื่องรูนเหมือนกันเพราะว่า บางคนก็อาจจะต้องใช้เวลาหลายปีนะกว่าจะ พอเข้าใจเรื่องรูนนะเออผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่แบบว่า <laughs> เออเรื่องรูนก็เป็นเรื่องยากสำหรับผมนะ เพราะงั้นนะครับผมพอจะเข้าใจไม่ใช่พอจะเข้าใจเข้าใจความรู้สึกของทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะเพราะว่าคุณอาจจะไปถามคนอื่นมาแล้วว่ารูนมันคัดยังไงอาจจะไปดูคลิปวิดีโออื่นมาแล้วอาจจะไปดูฟอรัมอื่นมาแล้ว จนกระทั่งมาถึงคลิปวิดีโอนี้นะฮะ แล้วผมจะนำเสนอพวกคุณยังไงใช่ไหมเพราะว่า เออข้อมูลมันเยอะนะเรื่องรูนเนี่ย มันมันเยอะจริงๆนะแล้วก็ ถ้าแบบว่าเตรียมข้อมูลมานานแล้วก็ อธิบายไปหลายชั่วโมงเนี่ย บางทีอ่ะ คนดูก็ไม่ชอบฟังบรรยายนานๆใช่ป่ะเออ เออผม ผมตระหนักถึงเรื่องนั้นได้ดีเว้ยเพราะว่าผมเคยทำอย่างนั้นไปแล้ว เออคือก่อนจะมาถึงคลิปเนี้ยผมเคยทำคลิปสอนการคัดรูนอ่ะไปสองคลิปถ้วนเว้ยคลิปแรกอ่ะมันเตรียมข้อมูลมาน้อยไปแล้วก็คิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยลบทิ้งไปนะ ส่วนคลิปที่สองเนี่ย เตรียมข้อมูลนานมากประมาณหลายสัปดาห์ไม่รู้ว่าถึงเดือนหรือเปล่า เออแล้วก็ทำคลิปไปสามชั่วโมงนะฮะ <laughs> เป็นเป็นคลิปวิดีโอที่แบบไม่มีเสียงประกอบอะไรเลยนะมีแต่พูดอย่างเดียวนะแล้วก็ได้ไปเก้าร้อยวิวโอ้โหสงสารคนดูอะแม่งต้องมาฟังบรรยายอะไรกับการเล่นเกม เพราะงั้นนะผมก็เลยแบบขยาดกับการทำคอนเทนต์นี้มากเลยผมก็เลยแบบเออมาคิดดูอีกทีว่า เราจะทำยังไงให้คอนเทนต์เนี้ยมันย่อยง่ายวะผมลองคิดว่าตัวเองเป็นคนดูอะคิดลองกลับไปว่าเออถ้าตัวเองเป็นคนที่มาเล่นเกมนี้ใหม่ๆเนี่ยแล้วเราอยากอยากจะเข้าใจเรื่องรูนเนี่ย เราอยากเรียนรู้แบบไหนที่มันจะโอเคสำหรับเราที่สุดอะ ผมก็เลยปิ๊งไอเดียหนึ่งขึ้นมาเว้ยมันเป็นวิธีที่แบบว่า สุดยอดมากๆผมคิดว่าคุณต้องชอบแน่ๆเราจะไม่ต้องมาฟังบรรยายอะไรเป็นชั่วโมงอีกแล้ว นั่นก็คือผมจะเขียนโปรแกรมสำหรับการตรวจสอบรูนขึ้นมาเว้ย อ่า มันอยู่ที่นี่นั่นเองหากคุณเข้ามาในใต้คลิปวิดีโออ่ะใต้คลิปวิดีโอนี้อ่ะนะจะเจอลิงก์ Discord ของชุมชน Summoners War ชุมชนหนึ่งอยู่ ซึ่งชุมชนนี้ผมก็สร้างขึ้นมาเองนะฮะ คุณเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีห้องแชทหลายอย่างใช่ไหม เอออยากให้คุณมองหาหมวดที่ชื่อว่าตำหนักผู้อัญเชิญ อ่าเผื่อใครไม่รู้ว่า Discord คืออะไรมันก็คือโปรแกรมแชททั่วไปนั่นแหละฮะที่มันจะ สามารถสร้างห้องบทหมู่อะไรได้เยอะแยะแล้วก็สะดวกในการทำหลายๆอย่างนะ แล้วก็เขียนโค้ดเข้ามาได้ด้วย อ่ะทุกคนก็เข้ามาที่แท่นแท่นจารึกรูนนะฮะ และได้เอ่อเข้ามาได้ทั้งใน พี ซี แล้วก็มือถือเลยนะ ซึ่งพอเข้ามาแล้วเนี่ยกด slash แล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษว่า rune อ่าแล้วก็หาตัวเจ้าผีเฝ้าสำนักตัวนี้นะที่โปรไฟล์ <laughs> น่ากลัวอย่างเงี้ยอ่ากดคำว่า rune ไปใช่ไหมพอเข้ามาตรงนี้มันก็จะสามารถให้เราเขียน stat rune ที่เราต้องการ search ได้เว้ย อย่าง อ่า ผมจะ search rune ช่องห้าแล้วกันเนาะ อ่ะ พอเขียนข้อความสามข้อความแรกไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องใส่ stat รองทั้งสี่นะ เดี๋ยวเราเอาจากของจริงเลยดีกว่านะ เมื่อกี้ผมเขียนเป็น rune swift ช่องห้าเนาะเราจะมาดูกันนะ rune ที่ผมเก็บเนี่ยมันมี ระดับไหนนะ เอ่อ swift ช่องห้าใช่ไหม หรือช่องหนึ่งวะเออช่อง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 ห้าละ อ่าแล้วก็ อ่ามาดูกันนะว่า rune ที่ผมเก็บมาเม็ดเนี้ย มันมีค่าหรือเปล่าเอ่อวิธีการเขียนเนี่ย เอาเฉพาะ rune ที่มีการบวกตีบวกถึงระดับสิบสองขึ้นไปเท่านั้นนะสิบสองถึงสิบห้าแล้วก็ เอ่อออฟรองเนี่ย ออฟรองเนี่ยเอาแค่ส่วนที่เป็นสีขาวก็พอส่วนที่แบบเสริมด้วยหินเสริมจนมีเลขบวกสีส้มขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องเอานะฮะอย่างอันเนี้ยก็เอา def แค่ หกเปอร์เซ็นต์ พอเนาะ อ่ะซึ่งพอเขียนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมกดส่งใช่ไหม มันก็จะตีให้ดูว่าเออ rune swift ช่องห้าเนี่ย อ่า rune swift ช่องห้าที่มี stat ประมาณเนี้ยมี def เอ่อ หกเปอร์เซ็นต์ accuracy ห้าเปอร์เซ็นต์ speed ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit damage สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีคุณภาพมีคุณภาพเท่าไหร่มันก็จะบอกว่าดีมาก อันนี้ผม กำหนดขึ้นมาเองนะมันจะมีระดับเป็น เอ่อขายเหอะแย่พอใช้ดีดีมากแล้วก็ ยอดเยี่ยมอ่ามันจะมีหกระดับ ซึ่งถ้ามันมาเป็นว่าดีมากเนี่ยคุณก็เก็บได้เลยหรือไม่ก็ตีตามดุลดุลยพินิจของตัวเองก็พอเพราะว่า เออผมทำแบ่งระดับแบ่งระดับการตีค่ามาหกระดับใช่ไหมก็ เออก็ตีความเอาเองเลยว่าอยากจะเก็บที่ระดับไหนนะ แล้วก็มันสามารถ search ได้กับทุก rune นะครับ เพราะว่าผมเขียนเงื่อนไขอะไร อะไรไปเรียบร้อยแล้วอย่างอ่ะเดี๋ยวเขียนสดๆให้ดูนะ แต่ต้องเขียนให้ถูกนะอ่าอันนี้เขียนเป็นภาษาไทยได้ พยายามทำให้รองรับภาษาไทยนะฮะ อ่าดาบ rune ดาบช่องสองใช่ไหม ที่เป็น มี stat หลักเป็นเป็น speed อ่าถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้ามี มี damage สักประมาณนี้ มันจะเก็บได้หรือเปล่า มันจะดีหรือเปล่าอืม โอเค มันก็จะบอกว่าดีมาก อันเนี้ยผมลองคิดนะว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่อะแล้วแบบว่าคุณไปฟาร์ม rune หรือว่าได้ rune จากกิจกรรมมาเป็นจำนวนมากเนี่ย คุณไม่รู้ว่าคุณจะเก็บหรือขาย rune อันไหนดี เพราะว่าถ้าเก็บมากไปแบบก็รกคลังใช่ป่ะมันเราไม่สามารถเก็บ rune ทุกเม็ดได้นะฮะ เออเราต้องเก็บแล้วก็ขายทิ้งเพื่อเอา mana ที่ได้เนี่ยเอา mana ที่ได้เนี่ยมาตีบวก rune ที่เราจะใช้ แล้วก็ใช้ mana ทำอย่างอื่น เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าคุณฟาร์ม rune ใหม่ๆ แล้วแบบไม่รู้ rune อันไหนมันใช้ได้มากแล้วกำลังวุ่นกับการคัดเก็บ rune เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยระบบเนี้ยที่ผมทำมา มันจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยอะ่ะ แถมมันยังเป็นวิธีที่ดีด้วยนะ เพราะว่า คุณไม่ต้องมาฟังบรรยายอะไรนานๆไงคุณ คือแบบว่าบางที คุณมีปัญหากับ rune แค่เม็ดเดียวอะ <laughs> เออคุณจำเป็นจะต้องไปดูคลิปบรรยายสามชั่วโมงวะเออผมว่ามันก็ดูเป็นอะไรที่เกินไปหน่อยนะ เพราะงั้นน่ะถ้าคุณแบบมีปัญหากับ rune เม็ดนั้นในขนาดนั้นน่ะ คุณเข้ามาใน Discord เนี่ยแล้วคุณก็ search rune อ่ะ search rune ดูว่าระดับมันแบบ เออมันมีระดับคุณค่าเท่าไหร่เนี่ยแล้วคุณก็ประเมิน มันน่าจะทำให้คุณประเมินง่ายขึ้นอ่ะผมคิดอย่างนั้นนะ มาเดี๋ยวไปดูตัวอย่างอันอื่นด้วยดีกว่านะ โดยผมจะไปดู rune ของ monster ที่ดีที่สุดของผมนะฮะ เอาเป็นใน dungeon ก่อนละกัน ผมจะดูเจ้า เอชาเนี่ยละกันนะว่าเออ rune มันดีหรือเปล่า มา มาเริ่มที่เม็ดนี้กันเลย โดย stat ของมันก็คือ crit dam สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ speed สี่ แล้วก็ crit rate หกนะ มา ซึ่งพอ search มาแล้วเนี่ย ผมกดส่งไปนะ มันก็ได้ระดับเป็นแค่ D เองเหรอวะอะไรวะ <laughs> เออ นี่ rune ที่ใช้ฟาร์ม ยี่สิบสี่ วิ เออ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก วิใน ไอ้นั่นเลยนะเว้ย อืม ใน เรียกว่าอะไรห้วงเวจีป้อมยักษ์ <laughs> ซึ่งก็หวังว่าจะช่วยทุกคนได้มากนะฮะ มันมีครบข้อมูลของ rune ทั้ง ยี่สิบสาม ชนิดเลยนะ อืม แล้วก็ อืม ว่าไงดีล่ะ มัน มันก็จะมีอีกเรื่องอื่นด้วยนะ แบบว่าการรี rune การหลอม rune ซึ่งอันนั้นผมคิดว่า เป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนน่าจะไปเรียนรู้จากในเกมก็ได้ เพราะว่าปัญหาหลักของทุกคนก็คือแบบไม่รู้ว่า rune ที่มีเนี่ย แบบมาเล่นครั้งแรกเลย มาเล่นวันแรกได้ rune มาเยอะเลย แต่ว่าไม่รู้ว่า rune ที่มีเนี่ยมันเจ๋งหรือว่ามัน ธรรมดาหรือว่ามันไม่ค่อยดีกันแน่ เออเพราะงั้นอ่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า สิ่งนี้จะช่วยทุกคนได้นะฮะ อ่าคลิปจะประมาณสิบนาทีแล้วควรไปได้แล้วนะฮะ เราจะไม่ให้มันยาวไปถึงสามชั่วโมงแน่ๆ ไหนๆก็ขอหน่อยแล้วกัน เออ กูอุตส่าห์ทำมาเมื่อห้าเดือนที่แล้วนะฮะ คลิป อืม คลิปเมื่อห้าเดือนที่แล้วยาวสามชั่วโมงจริงๆนะคุณ คุณเห็นปะ <laughs> สามชั่วโมงที่แล้ว เอ้ย ไม่ได้ตั้งความยาวตั้งสามชั่วโมง ผมจะพูดเบลอๆหน่อย แล้วก็อันนี้เตรียมข้อมูลนานมากเลย แต่เราจะไม่ใช้ข้อมูลนั้นกันแล้ว เออ ตอนทำอันนั้นอ่ะ ผมทำอย่างนี้เว้ย ผมทำสร้างฟอรัมที่ชื่อว่าแท่นจารึกรูนขึ้นมาเว้ย สร้างมาสองอันใช่ไหม และในแท่นจารึกรูนเนี่ย มันก็จะมีข้อมูลของรูนทุกประเภทเลยเว้ย อ่า ผมจะทำประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นรายชื่อของคนที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาช่วยทำตอนนั้นนะนะ ซึ่งจดชื่อไม่หมดหรอกตอนนั้นทำในไลฟ์มีคนมา มาช่วยเยอะแยะเลย อ่า อย่างรูนโทสะเนี่ยผมก็ ตอนนั้นเตรียมข้อมูลประมาณนี้ อ่ะ ก็บอกว่ารูนโทสะเนี่ยใส่กับรูนใส่กับ monster ประมาณไหนได้ อ่า แล้วตัวอย่างการเก็บเนี่ยมันเป็นแบบแบบไหนบ้าง ซึ่งแต่ละภาพเนี่ยใช้เวลาทำ Photoshop ด้วยระยะเวลาอันยาวนานและใส่ใจนะฮะ ซึ่ง ก็ ทำออกมาของรูนทุกประเภทเลยนะ เออ แล้วมันก็ยาวประมาณนี้ คิดว่าแบบว่าน่าจะให้ดูกันง่ายๆไง เพราะว่า เออ ก็มากดดูว่า เอ้ย มีปัญหากับรูนเบ็ดนี้ก็มาดูว่าปกติเขาใช้ยังไงกัน ซึ่งน่าเสียดายนะ ทำมาแล้ว ทำมาแล้วไม่มีใครสนใจเลย <laughs> คืออาจจะมีใครสน อาจจะมีคนสนใจแหละ แต่คงไม่มากหรอก ไม่รู้เพราะว่าผมจะหลอกตัวเองทำไม มัน มันก็ยังดูเข้าใจยากไปเนาะ อะไรแบบเนี้ย อืม ผมบอกแล้วรูน คอนเทนต์คัดรูนอะไรมันทำยากครับ เตรียมข้อมูลนานบางทีอาจจะไม่ work ก็ได้ เออ เพราะงั้นน่ะ ผมว่าเนี่ยแหละดีที่สุดแล้วนะฮะ การที่ทำมาเป็น คำสั่งแท่นจะ เออคำสั่งแบบว่า search rune อย่างเงี้ยนะ มา เดี๋ยวเราลบข้อมูลที่ทำมาเป็นเดือนๆในตอนนั้นกันเนาะ <laughs> ฟอรัมแท่นจารึกรูนหนึ่งแท่นจารึกรูนสองไปละ ตอนนี้เราจะใช้แค่หน้าแชทแท่นจารึกรูนนะที่แบบว่า อืม ก็มา search กันเลยอ่ะ คุณสามารถเข้ามา search ได้ทั้งวันนะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าบ่ายสายเย็นมาเรียกไงวะ เช้ากลางวันเย็น หรือตอนกลางคืนก็ได้ คุณเล่นเกมตอนไหนล่ะ อืม แล้วก็ในแชทนี้ก็มีอย่างอื่นด้วยนะ ผมทำเป็นแบบว่า เป็นคำสั่งแบบ search ข้อมูลดู rune monster ได้ แบบว่าเป็น monster รายตัวนะ อ่า แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรวะ คู่มือผู้อัญเชิญ อันนี้ก็มาเขียนไกด์อะไรต่างๆ วางไว้นะ อ่า ก็มีคุณเบอร์เกอร์มา อ่า ก็มาแชร์อะไรกันได้นะ คุณเบอร์เกอร์ก็มาแชร์วิธีพาหนอเฮลอะไรเงี้ย แล้วก็มาพูดคุยอะไรก็ได้นะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างลางๆ ไม่ค่อยมีคนคุยเลยเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ งั้นคลิปวิดีโอนี้ อ่า ใช่ ยังไม่ไป ผมกิวผมหาคนเข้ากิวอยู่นะฮะ ถ้าคุณมาตรงนี้ คุณมาเจอฟอรัมที่ชื่อว่ารับสมัครเข้ากิวเนี่ย คุณก็จะเจอใบประกาศรับสมัครนะฮะ ก็ลองมาอ่านแล้วสมัครเข้ากิวอะไรกันได้นะ มาช่วยผมตีซิกวอล อ่า แล้วก็ปิดท้ายด้วยการขอบคุณสมาชิกที่ member สนับสนุนช่องเรามาตลอดนะ ขอบคุณมากนะฮะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนอย่างผมก็สามารถทำ member ได้ตั้ง สี่สิบ คนต้นๆ ขอบคุณนะครับ <laughs> ไป ผมก็เอามาขอบคุณท้ายคลิปวิดีโอนี้แหละ คลิปวิดีโอนี้ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ เออ ผมว่าจะพูดสั้นๆประมาณ ห้า นาทีจบนะ แต่ว่าน่าจะยาวมา สิบ นาทีกว่าๆแล้ว ก็ ไม่ใช่อะไรหรอก ก็ทำให้โค้ดนี้ทั้งคืนนะ <laughs> ทำมาหลายวันแล้วเลย แล้วอันนี้ก็ทำตั้งแต่เย็นแล้วตอนนี้อะไรนะ ตีสี่ตีห้า เออเพิ่งเขียนอะไรเสร็จจนมันพอจะใช้ได้เนี่ยแหละก็เลยแบบเออทำคลิปวิดีโอจะได้รีบไปนอน ก็มันก็เลยจะหัวจะเบลอๆหน่อยครับมันก็เลยจะอาจจะพูดมากหน่อย <laughs> อ่ะยังไงก็ไปก่อนนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหวังว่าจะชอบ คำสั่ง เอ่อประเมินรูนนี่กันนะบ๊ายบายบ๊ายบาย